สวัสดีทุกคนกันด้วยครับวันนี้ผมก็มาเล่นเกมนะ พี่เขายังลังเลอยู่เลยว่าไปทำงานดีไหมหรือว่าพักผ่อนดี คือวันเสาร์คือผมพักอยู่แล้วแต่พี่ผมคือเขาไม่ได้พักไงเขาจะไปทำงาน แต่เขาเลยบอกว่ามันเหนื่อยมากๆต้องการพักผ่อน อ่านนู่นอ่านนี่แล้วพี่เขาก็เลยบอกว่าอีกใจหนึ่งก็ไม่อยากขาดไม่อยากแบบ คืออยากไปอยู่เพราะว่าไปก็คือที่นั่นก็สบายไม่ได้ทำงานหนักมากขนาดนั้นแต่พี่รู้สึกเหนื่อยพี่รู้สึกแบบวูบหลับไปแล้ววันเสาร์พี่ก็มีนัดแล้วก็บ่นอะไรให้ผมมากมายมากพี่ชายเขาบอกว่าคือเขาก็มีนัดกับเพื่อน วันเสาร์นี้ก็จะไปเก็บหอยกัน ไปเก็บหอยกันแล้วก็แบบนั้นก็คือก็กินเหล้ากันประมาณนั้นเขาไม่ได้กินเหล้ากับเพื่อนนานแล้ว ประมาณนั้น แต่ว่าเขาก็แบบอยากขาดเพราะว่าเขารู้สึกไม่ค่อยสบายแล้วก็ถ้าเกิดทำงานมาเหนื่อยๆแถมต้องไปเก็บหอยอีกพี่ตายแน่ๆเขาก็เลยแบบยังลังเลว่าไปดีไหมไม่ไปดี โอ้ พี่ชายผมก็เป็นแบบนี้แหละมีความคิดหลายความคิดแต่ว่า ความคิดแต่อย่างคือไม่เหมือนกันเลย ความคิดนึงคือไปเถอะไปมึงก็ได้เงินแถมมึงก็ไม่ได้ทำงานหนักขนาดนั้นมันไม่เป็นไร ได้ด้าม200,000 100,000ก็ถือว่าโอเคแล้ว เอามาซื้อจริง แล้วพี่ชายผมก็คือก็ยังลังเลอยู่คือแบบก็บอกหัวหน้าไปเรียบร้อยแล้วว่าหัวหน้าวันพรุ่งนี้ผมไม่มานะ แต่พี่เขาก็ยังลังเลอยู่ก็แบบคิดแล้วคิดกูไปดีไหมวะกูไปดีไหมวะถึงครอบหัวหน้าแล้วแต่กู ถ้าเกิดกูอยากไปก็คือกูไปได้อะแบบถามตัวเองก่อนไหมว่ากูไปได้ไหมกูไปไหมหรือไม่ไปดี คือพี่เขาเล่าให้ฟังด้วยว่าตอนที่พี่ไปเข้าน้ำพี่ก็คุยกับตัวเองว่ามึงจะเอายังไงกันแน่ มึงจะขาดไหมโอเคคือกูเหนื่อยมากแล้วคือวันพรุ่งนี้กูไม่มาอะไรประมาณนี้คุยกับตัวเองแบบนี้โอเคแต่ว่าวันพรุ่งนี้ไม่มานะแต่ครอบหัวหน้าสิบอกว่าวันพรุ่งนี้ผมไม่มานะคิดไปคิดมา <sighs> คือวันพรุ่งนี้มาก็ถือว่าไม่เป็นไรป่ะมันเลิกไว้แล้วก็ เลิกแล้วก็ไปเก็บหอยน้ำเพื่อนอะไรนี่ก็ถือได้อยู่แต่แบบ มันมีความคิดสองความคิดอ่ะ ที่เขาแบบไม่รู้พี่เขายังลังเลอยู่ระหว่างไปเวียดหรือไม่ไปเวียด พี่เขาเลยบอกว่าตื่นเช้าอะ ลองดูก่อนว่าถ้าเกิดพี่เขาได้ไปก็คือพี่เขาก็จะไปถ้าเกิด พี่เขาไม่อันนั้นก็คือพี่เขาจะไม่ไปแล้วประมาณนั้นเลย คือพี่เขายังลังเลอยู่ถ้าเกิดถึงวันนั้นผมว่าพี่เขายังคนลังเลอยู่แหละ แต่เรื่องนั้นเราไม่คุยเรื่องงานดีกว่าหรือไม่ คุยเรื่องของพี่ชายดีกว่าพี่ชายคือแบบเขาทำงานเครียดมากก็ช่างเขาเนาะแล้วก็ถือเป็นเด็กก็เล่นสนุกสนานไปแล้วพี่ชายเขาพูดแบบนั้นคือยังเป็นเด็กยังเป็นเล็กอยู่ก็คือ หาอะไรเล่นหาอะไรสนุกสนุกทำดีกว่าประมาณนั้น พี่เขาบอกว่าถ้าเกิดพี่ไม่ได้ไปทำงานวันเสาร์หรือพี่ให้เล่นเกม ขอบคุณครับ ผมชอบเล่นเกมอยู่แล้ว แล้วไปให้ คือผมก็คือแบบไม่ค่อยมีอะไรทำให้เท่าไหร่เหมือนกันนะ เหนื่อยก็เหนื่อยการเรียนผมเครียดมากโอ้ยอย่าพูดอย่างนั้นเลยดีกว่าเนาะ เดี๋ยวพูดเรื่องงานเดี๋ยวพูดเรื่องเรียนดีกว่า ว้าว ผมขยับไม่ได้เลยโทรศัพท์พี่ชายผมก็ error แล้วนะพี่ชายเขาไม่ไปซ่อมปานนี้เลย วี ตุ้ม เจ็บ ผมจะได้แตงโมไปซื้ออันนั้นน่ะ ผมไปดูก่อนว่ามันซื้ออะไรได้บ้าง เก็บเยอะๆแล้วก็ไปดูกันครับทุกคน โดนต่อยแกตัวใหญ่นี่ใหญ่สักเปล่าแต่สู้ฉันไม่ได้ค่ะ เห็นฉันเตี้ยแต่ฉันก็ถือว่าสู้ได้อยู่ สู้คนอย่างแกได้ก็แล้วกัน เกือบตายฮะ แต่ผมยังไม่ตายครับผมยังรอดดีใจจังเลย แต่ผมจะพูดแต่ละคำเลยไม่เข้าใจผมอยากตายนะผมชอบตายในแบบนี้ตลอดเลย ที่คือ กู้อ่ะ โดนปล่อยซะ ไอ้แต่เจมีเกาะด้วยใช่ไหมเจมีเกาะด้วยใช่ไหมเห็นไหม แกก็โดนฉันต่อยสอนทีแกก็ตายหาแล้ว เจ็บคอจัง อ่ะ พี่ชายผมเขาคนเหนื่อยมากแล้วเขาหลับไปเรียบร้อยแล้ว ผมคันแขนจัง เพิ่มความไวไปเลยยูปุ้ม เย่ตายชะนั่นแหละเพื่อนช่วยกันไอ้ มันดามหมาน้อยเราคือหมาน้อยเขาคือหมาน้อยใช่ ถูกแล้ว เราไม่ได้พูดผิด ตุ้งปุ้ง ตายชะแตงโมมานี่ เกาะตำชะปุ้มเย่ เจ็บเรียบ ทีนี้เราเอาไม้มาตีฉันใช่ไหมนี่ไงจะโดนหมัดเดียวจะก็ตายหายแล้วปื้อปื้ยไอ้พวกเวน ไอ้พวกเวนแกจะต่อยหน้าฉัน แกนิสัยไม่ดี ฉันจะต่อยหน้าแกก่อน เห็นไหมแกโดนหมัดเดียวแกก็น็อกแล้ว กระจอกมากเลย จู้ยอะ ไปไปไปแต่ให้มันไวกว่านี้ช้ามันช้ามากเลยอะ พอไวก็คือมันไวเกินไปแล้วผมก็ตายบ่อย ประมาณนั้นเลย แต่ผมก็อยากให้มันไวอยู่ดีแต่ทำไมมันชอบช้า มันเล่นไปนานๆเรามันถึงไวเองใช่ไหม ไม่เข้าใจเลย ใช่เวลาที่โอ๊ยช่างมันเถอะไม่คุยเรื่องงานดีกว่าเนาะ เนี่ยจากงานมาแล้วอ่ะแล้วมาพูดเรื่องงานแล้วพูดเรื่องเรียนไม่เอาดีกว่า ดีกว่า อุ้ยอ่ะ แตงโมเยอะมากแต่ทำไมเราเก็บไม่ได้อ่ะ ไม่เข้าใจเลย ปุ๊บเห็นไหมแตงโมอันเบิ่มเลยเห็นไหม ตายจ้ะ มาปุ๊บปุ๊บปุ๊บ ปุ๊บนี่ไง แล้วก็ปุ๊บลัสสดเห็นไหม5 คนเด คันคันมากเลยยุงกัดเราบ่อย ทำไมยุงกัดเรานะเนี่ย ร้อนด้วย พี่เราเอาพัดลมไปเราร้อนมากเลยตอนนี้ อีสายเล่นเกมให้เราจะไม่เอาพัดลมมาให้เราแค่เอาโทรศัพท์มาให้อุ้ย ร้อนมาก แถมยุงกัดด้วย ผมจะไปอาบน้ำสักหน่อยละ ไม่ได้อาบน้ำเลย ถ้าผมตายเดี๋ยวผมไปอาบน้ำถ้าผมไม่ตายคือผมยังไม่ได้อาบน้ำดีกว่า ผมเล่นกี่รอบแล้วนะรอบหนึ่งหรือสองรอบเปล่า บุ้ม ตายจ้ะอันนั้น3 รอบหรอกวิ70แล้ว ก่อนที่เราจะมาเล่นกันต่อไปอาบน้ำดีกว่า ไม่ไหวอะครับ ไปหาอะไรกินด้วยมันไม่ได้กินเลย ในชีวิตนี้ผมมีแต่เรื่องกินเท่านั้นแหละก็ตาม ผมต้องไปจริงๆใช่ไหม แต่จะเล่นต่ออีกสักแป๊บกัน แต่ไม่ดีกว่านะ ผมจะไปอาบน้ำก่อนขาหัวด้วย ผมเหนียวตัวไปหมดแล้ว บ๊ายบายครับทุกคนเดี๋ยวมาเจอกันใหม่ใน ขั้นไหนก็ไม่รู้ แต่ก็น่าจะมาเจอกันใหม่แหละบ๊ายบาย